สวัสดีครับ วันนี้ผมมีรถ custom จากทางร้าน สองสองศูนย์ Custom Shop มาให้ชมกันนะครับ นี่คือ CB 400 นะครับ หรือว่า Super โฟร์ จัดทรงเป็น cafe racer ใส่กรองเปลือยนะครับ จัดทรงใหม่ สีตัวนี้จะเป็นสี hyper นะครับ สี hyper ออกเงินเงินหน่อย เปิดไฟ ชุดหลังชุดเบาะเป็นงานสร้างใหม่นะครับ ถังเป็นของเทคซีครับ รุ่นหัวฉีด ย้ายก๊อกน้ำมันใหม่ บังโคลนสร้างหน้ากากสร้างนะครับ สร้างเอง สร้างขายึดหน้ากากสร้าง แล้วก็ ชุดสีครับ ตัดโช้คลงประมาณ สองนิ้วครึ่งครับ เซ็ตน้ำมันใหม่ ทางพักน้ำย้ายมาข้างหลังนะครับ ใส่กันดีด ทั่วไป ไฟท้ายเป็น แอล อี ดี ครับ ที่มีไฟเลี้ยวในตัว สนใจ custom ส่งมานะครับ สองสองศูนย์ Custom Shop ทำสีเก็บงาน บิว custom จังหวัดอุบลราชธานีครับ เบอร์โทร ศูนย์ แปด หก หก ห้า สอง เก้า ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด โอเค ขอบคุณครับ